อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกันนะ
บทที่ สองร้อยยี่สิบเก้า จวนหวู่หวัง เด็กเหลือขอมาแล้ว คนที่อยู่หน้าประตูจวนหวู่หวัง ต่างหวาดกลัว นี่เป็นถึงฆาตกรคนหนึ่ง แม้อายุจะไม่มาก แต่กลับปลุกปั่นผู้มีอิทธิพลทั่วโลกแห่งความว่างเปล่า เจ้าจะทำอะไร พวกเขาดั่งเผชิญหน้ากับศัตรูตัวฉกาจ มีคนรีบเข้าไปรายงาน ภายในอย่างรวดเร็วตัวหายนะ ไร้เทียมทาน เช่นนี้ปรากฏกาย ไม่มีผู้ใดไม่ตึงเครียด พวกเขาไม่กลัวหากอยู่ในโลกแห่งความจริง แต่นี่เป็นโลกแห่งความว่างเปล่า เมื่อเด็กเหลือขอโผล่มาเขาไร้เทียมทาน สามารถกวาดล้างสำนักบรรพกาลได้ ขุดรากถอนโคนเผ่าสายฝนกับตระกูลทั่วป่าติดต่อกันจะไม่ให้อกสั่นขวัญแขวนได้อย่างไร ข้ามาเยี่ยมเยียน พวกเจ้าชักดาบออกจากฝักง้างคันศร ตั้งลูกธนู เช่นนี้จะล้อมโจมตีข้าอย่างนั้นหรือ เจ้าตัวเล็กถาม กลุ่มคนถอยหลังแต่กลับไม่กล้าวางอาวุธในมือง้างคันธนูเป็นรูปจานเสี้ยวด้วยความตึงเครียดอย่างยิ่ง นี่เป็นความน่าเกรงขามอย่างหนึ่ง แม้เจ้าตัวเล็กอายุไม่มาก แต่วันนี้ไม่ว่าจะเดินอยู่หน้าดินแดนสุขาวดีใด ก็จะทำให้ผู้คนขวัญหนีดีฝ่อไม่กล้าผ่อนคลาย ถอยไป ชายชราผู้หนึ่งปรากฏกายตวาดเสียงดังลั่น จากนั้นมุ่งหน้ามาทางนี้แล้วกล่าวว่า สหายตัวน้อยมาเยือนเป็นเกียรติยิ่งแล้ว เชิญด้านใน นี้เป็นผู้อาวุโสท่านหนึ่งแห่งจวนหวู่หวัง หลังจากได้รับข่าวก็ออกมาอย่างรวดเร็ว ไม่บังอาจใช้สถานะราชนิกูละวางตัวจองหอง แต่มีสีหน้าเอาจริงเอาจัง เพราะเด็กอำมหิตคนนี้เลื่องชื่อเหลือเกิน ด้วยเกรงว่าเขาจะมาเพื่อกวาดล้างที่นี่อย่างแท้จริง ผู้อาวุโสถ่อมตนเกินไปแล้ว เจ้าตัวเล็กก็แสดงความเคารพอย่างให้เกียรติภายในสำนักทัศนียภาพดั่งดินแดนสุขาวดีในอุดมคติ กล้วยไม้เต็ม บริเวณกลิ่นหอมสดชื่น โชยแตะจมูก ปักษามงคลกับสัตว์ประหลาดนานาชนิดปรากฏกาย เขาวิเศษ แต่ละลูกปกคลุมด้วยไอหมอก พลังปราณล้อมเขา เป็นดินแดนล้ำค่าแห่งการบำเพ็ญตนอย่างแท้จริง ยิ่งไม่ต้องพูดถึงกลุ่มตำหนักที่ตั้งเรียงราย สูงตระหง่านและกว้างใหญ่ตั้งอยู่บนตีนเขาวิเศษ รับและคายแสงสว่างหมอกควันลอยขึ้นราวกับดินแดนเทวสถิต ช่างเป็นสถานที่ล้ำเลิศแห่งหนึ่ง ไม่รู้ว่ามีอัจฉริยะแห่งตระกูลหินผามาบำเพ็ญตนที่นี่และบรรลุขั้นสูงสุดมากมายเท่าใด เจ้าตัวเล็กกล่าว กลุ่มคนประหลาดใจเล็กน้อย ไม่รู้ว่าเขามีเจตนาอันใดใหญ่จึงเอ่ยถึงเรื่องนี้ขึ้นมากระทันหัน เฮ้อเจ้าตัวเล็กถอนหายใจเสียงเบาเดินตามคนเหล่านี้เข้าสู่ใจกลางดินแดนสุขาวดี ผ่านราชวังหลังแล้วหลังเล่าแต่กลับไม่เข้าไปเพียงเดินเตร่อยู่ภายนอกเท่านั้น ระหว่างทางมีศาลาตำหนักสะพานข้ามลำธารเนินหินหลากชนิดตั้งตระหง่าน ทั้งยังมีน้ำพุวิเศษไหลพรั่งพรู ทิวทัศน์งดงามอย่างยิ่งกลืน และคายพลังปราณแสงสว่างพร่างพราย ได้ยินว่าจวนหวู่หวังกับเผ่าสายฝนเป็นญาติพี่น้องที่เกี่ยวดองกันหรือ เจ้าตัวเล็กเอ่ยถาม เมื่อวาจาถูกเปล่งออกไปทำให้ผู้คนขนลุกชันขึ้นมาโดยพลัน คนมากมายต่างวิตกกังวล ความสัมพันธ์ของพวกเขากับเผ่าสายฝนดีอย่างยิ่ง เมื่อไม่นานมานี้เคยมีกองทัพจากเผ่าสายฝนเคยไปช่วยเหลือ เพียงแต่ว่าถูกผู้อาวุโสแห่งตระกูลหากกลับมาระหว่างทาง หากไล่เรียงถึงต้นสายปลายเหตุไม่แน่ว่าคงเป็นหายนะครั้งหนึ่งแน่นอน มีความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้น ชายชราข้างกายตอบในใจดั่งรัวกลองฆาตกรคนนี้มาเพื่อทำลายที่นี่ให้ราบคาบจริงหรือ ผู้ใดจะรู้ว่าฆาตกรคนนี้ไม่ได้ก่อเรื่องแต่อย่างใด เพียงตอบว่าอ๋อคำเดียวทำให้พวกเขาตึงเครียดขึ้นมาอีกครา ไม่รู้ว่าเขาต้องการทำอะไรกันแน่ เจ้าตัวเล็กไม่ได้เข้าไปในตำหนักเหล่านั้น แต่มายังสถานที่บำเพ็ญตนคาดว่าที่ เหล่านั้นเคยมีเงาของบิดามารดาตนอยู่ เมื่อก้าวผ่านไปสุดท้ายก็ถอนหายใจ เมื่อเขามาถึงที่นี่ก็มีหลากหลายอารมณ์ เมื่อโกรธแค้นก็อยากกวาดล้างให้สิ้นซาก แต่เมื่อสงบลงก็สูญเสียความปรารถนาเช่นนั้น เพราะไม่พบเจอกลุ่มคนเมื่อครั้งอดีตเหล่านั้น เมื่ออดีตในศึกแห่งเมืองหินผาเคยมีผู้อาวุโสและบรรพบุรุษมากมายลงมือ แต่ว่าวันนี้อยู่ที่ใดไม่พบเจอ หากคนเหล่านั้นอยู่ที่นี่เขาจะกำราบอย่างไม่แยแสเพื่อระบายอารมณ์แก่บิดามารดา ตอนนี้บุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องเหล่านี้ดั่งเผชิญกับศัตรูตัวฉกาจทำให้เขาหมดความสนใจ รู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าคนเหล่านี้วิตกอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ข้าเองก็มีความเกี่ยวข้องกับพวกท่านอยู่บ้าง เจ้าตัวเล็กโพล่งขึ้นมากระทันหัน เกี่ยวข้องอย่างไรหรือชายชราข้างกายเอ่ยถามด้วยท่าทางเคร่งขรึม สื่อยี่เป็นคนในจวนพวกท่านใช่ไหม เจ้าตัวเล็กกล่าว ใช่แล้ว ยี่เอ๋อเป็นอัจฉริยะบุคคลกำเนิดในจวนหวู่หวังจริงๆ ชายชราข้างกายผู้หนึ่งอดไม่ได้ที่จะพูดเช่นนี้ท่าทางทะนงตนมีความมั่นใจอย่างเด่นชัด แต่ทว่าเขาก็ได้สติอย่างรวดเร็ว เบื้องหน้าเป็นฆาตกรคนหนึ่ง คล้ายจะเป็นอัจฉริยะบุคคลเช่นกัน และการกระทำในระยะนี้ถือว่าร้ายกาจเหนือมนุษย์ ตอนนี้ชื่นชมสื่อยี่ด้วยน้ำเสียงเช่นนี้ คงไม่ทำให้ชายหนุ่มคนนี้ไม่สบายใจหรอกกระมัง เขาตึงเครียดขึ้นมาทันใดปิดปากฉับอย่างไม่กล้าพูดมากอีก สื่อยี่เขาเปิดกี่ถ้ำสวรรค์หรือเจ้าตัวเล็กเอ่ยถาม เรื่องนี้ไม่รู้หรอก ผู้อาวุโสของจวนหวู่หวังคนหนึ่งตอบ สิ่งที่เขาพูดเป็นความจริง เมื่อสื่อยี่บำเพ็ญตนไม่อนุญาตให้ผู้ใดเข้าใกล้บรรลุถึงขั้นใดแน่แม้แต่บรรพบุรุษในจวนก็ไม่รับรู้ คงไม่ใช่แม้แต่ก้าวถ้ำสวรรค์ก็เปิดไม่ได้หรอกกระมังเจ้าตัวเล็กกล่าว กลางจวนหวู่หวังกลุ่มชายหนุ่มทนต่อการยั่วโมโหไม่ได้ ล้วนมีอายุประมาณ สิบสองถึงสิบสาม ปีมีคนพูดอย่างไม่พอใจว่า แม้แต่ราชันหวู่หวังก็ถูกรบกวนให้ออกจากการบำเพ็ญ ยิ่งกว่านั้นคือเชื้อเชิญผู้กล้าสูงส่งมาเพื่ออารักขาพี่ยี่พร้อมกัน หุบปากผู้อาวุโสคนหนึ่งตวาด พวกเขาไม่รู้รายละเอียดรู้เพียงว่าราชันหวู่หวังที่บำเพ็ญตนเนิ่นนานหลายปีถูกรบกวนให้ออกมา ปกป้องอารักขาเช่นไรนั้นไม่มีใครล่วงรู้ เจ้าตัวเล็กได้ฟังก็พยักหน้าแล้วพูดว่าเช่นนั้นแล้วเขาก็เป็นศิษย์พี่ของข้าแน่ เนื่องจากเข้าศาลาปิดฟ้าเหมือนกันถือว่ามีไมตรีจิตอยู่บ้างฝูงชนตะลึงงันไม่รู้จะตอบกลับว่าอย่างไรดี เพียงแต่ว่าเขาได้รับอบรบจากศาลาปิดฟ้าได้รับโชคชั้นใหญ่ เข้าสู่สวนวิเศษบรรพกาลกลับไม่เข้าร่วมศึกครั้งสุดท้ายมีบางอย่างที่อธิบายไม่ได้ เจ้าตัวเล็กกล่าวอีกครั้ง สวนวิเศษบรรพกาลเปิดเวลาใดไม่มีผู้ใดรู้นี่จะกล่าวโทษว่ายี่เอ๋อไม่เข้าร่วมสู้ศึกไม่ได้ ยิ่งไปกว่านั้นเขาไม่รู้เรื่องที่เกิดขึ้นภายนอกผู้อาวุโสท่านหนึ่งแก้ต่างไม่รู้จริงหรือสำนักใหญ่อื่นๆต่างก็ได้ยินกับหู ส่งลูกหลานของตนไปรับโชคใหญ่ในศาลาปิดฟ้าอาบสายฝนวิเศษ เมื่อเทียบกันแล้วครั้งนี้พวกท่านเก็บเกี่ยวได้มากที่สุดนี่นาสวนวิเศษบรรพกาลหาใช่สถานที่ธรรมดา เจ้าตัวเล็กกล่าวเรื่องนี้พวกข้าไม่รู้เป็นสิ่งที่ผู้อาวุโสสือลี่จัดการชาวจวนหวู่หวังไม่อยากเอ่ยถึงเรื่องนี้ เจ้าตัวเล็กคุ้นเคยกับชื่อของสือลี่นี้เป็นอย่างดีคนคนนี้เป็นกำลังสำคัญในการล้อมโจมตีบิดาของเขาเมื่อครั้งวันวาน และเป็นคนที่เข้าข้างมารดาของสือยี่สุดความสามารถเป็นลำดับที่เก้าในกลุ่มผู้อาวุโสเรืองอำนาจยิ่งนัก น่าเบื่อเจ้าตัวเล็กเดินไปข้างหน้าแล้วกล่าวว่า ศิษย์พี่ของข้าจะกลับมาเมื่อใดข้าอยากประลองกับเขาสักหน่อย เมื่อคำพูดนี้เปล่งออกไปชาวจวนหวู่หวังก็น่าถอดสีตอนนี้ผู้ใดไม่รู้บ้างว่าเขาเปิดสิบถ้ำสวรรค์ ได้ชื่อว่าเป็นชายหนุ่มผู้สูงส่งย่อมมีความสามารถทำลายล้างหนึ่งแดนดินอย่างสมบูรณ์ สื่อยี่ก็มีฝีมือน่าตื่นตะลึงเช่นกันสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ เขามีไม้ตายมากมายและคนนอกไม่รู้ว่าเขายิ่งใหญ่ปานใดกันแน่ ชาวเมืองหินผามีความมั่นใจในตัวสือยี่เป็นอย่างมาก เขามีพรสวรรค์แห่งนักปราชญ์และผู้วิเศษบรรพกาล ตาดำสองดวงเปิดฟ้าดินผู้ใดอาจหาญแย่งชิงความเป็นใหญ่ นี่เป็นญาณวิเศษที่ฟ้าประทานบวกกับกระดูกขั้นสูงสุดที่ลึกลับนั่น เมื่อรวมกันแล้วก็ไร้เทียมทานอย่างยิ่งยวด ในความเป็นจริงแล้วเจ้าตัวเล็กไม่เคยดูถูกสือยี่เลยแม้แต่นิด แม้ตอนนี้จะเปิดสิบถ้ำสวรรค์จิตใจเขาก็หนักอึ้ง เพราะเขารู้ดีว่าพี่ชายคนนี้น่ากลัวในเส้นทางการบำเพ็ญอย่างแท้จริง ประเด็นสำคัญที่สุดคือ หากคาดเดาไม่ผิดแล้วก็ในส่วนวิเศษบรรพกาลนั่นคงจะจารึกวิชาปิดฟ้าเป็นแน่ อะไรคือวิชาปิดฟ้าเลื่องลือว่าสามารถปิดฟ้าได้แข็งแกร่งปานใดแน่ไม่อาจจินตนาการได้ มนุษย์โลกต่างถ่ายทอดรำลึกถึงเมื่อบำเพ็ญตนวิชานี้สามารถเสริมแต่งมีโอกาสสำแดงได้อีกครา เจ้าตัวเล็กมายังลานประลองกลางดินแดนสุขาวดีอย่างไม่รู้ตัว ที่นี่มีอาวุธนานาชนิดและมีศิลาพิสดารบางส่วนกระจายแสงล้ำค่า นี่คืออะไร เขาประหลาดใจนัก นี่เป็นศิลาสถิติของพวกเราจวนหวู่หวัง หนึ่งคนตอบ เจ้าตัวเล็กได้ฟังก็เข้าไปสังเกตอย่างถี่ถ้วน หมายอยากค้นหาว่ามีร่องรอยที่บิดาทิ้งไว้หรือไม่ แต่ทว่าเมื่อกวาดสายตามองค์แล้วมีมือดีทุกยุคทุกสมัย แต่กลับไม่มีสถิติของสือจื่อหลิง มันเป็นไปไม่ได้ เพราะคนทุกรุ่นมีสถิติของตนเอง ขาดเพียงรุ่นนั้นเท่านั้น ในทางกลับกันเขาเห็นสถิติของสือยี่ในตำแหน่งที่เด่นชัดที่สุด เจิดจ้าอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ เขาสร้างสถิติอะไรหรือ เจ้าตัวเล็กขอคำแนะนำ มีรอยฝ่ามือของเขาประทับไว้บนศิลา คนรุ่นเดียวกันสามารถศึกษาได้มีวิชาและหลักธรรมที่เขาอย่างรู้ ผู้อาวุโสท่านหนึ่งกล่าว ข้าลองได้ไหม เจ้าตัวเล็กสนเท่ ฝูงชนขมวดคิ้ว หากพูดตามความจริงแล้วคือไม่ยินยอม แต่เขาพูดถึงขั้นนี้แล้วจะปฏิเสธได้อย่างไร ศิลาแผ่นนี้เป็นวัสดุพิเศษเป็นหินอุกกาบาตจากนอกโลก มีพลังลึกลับก่อตัวแข็งแรงทนทานเป็นหินศักดิ์สิทธิ์ที่รับน้ำหนักร่องรอยชั้นดีที่สุด มันแวววาวเจิดจ้าพร่าตาด้านบนมีรอยฝ่ามืออันหนึ่งไม่ใหญ่มากนักแต่กลับชัดเจน เพียงเข้าใกล้เล็กน้อยก็สัมผัสได้ถึงพลังน่าเกรงขาม เจ้าตัวเล็กสงบนิ่งนักยื่นฝ่ามือข้างหนึ่งออกไปกดลงบนรอยฝ่ามือนั่น เพียงชั่วครู่ที่แห่งนี้ก็ระเบิดแสงสว่างไสวอย่างที่สุด สะเทือนไปทั่วสี่ทิศ เอ๊ะ เจ้าตัวเล็กตะลึงงัน เขาสัมผัสได้ถึงพลังลึกลับบางอย่าง ทำให้หน้าอกของเขาร้อนรุ่ม นี่เป็นร่องรอยที่สลักจากพลังวิเศษที่หล่อเลี้ยงจากกระดูกขั้นสูงสุด เมื่อรู้ผลลัพธ์ในตาเขาก็เย็นเยือกขึ้นมา ตุ้ม ทันใดนั้นศิลาแผ่นนี้ก็แหลกละเอียด แตกเป็นเสียงกลางฝุ่นควันแสงวิเศษไหลทะลักน่าตื่นตะลึงอย่างยิ่ง เกิดอะไรขึ้น คนทั้งหมดต่างตะลึงพรึงเพริดศิลาแผ่นนี้พิเศษเป็นอย่างมาก ถือว่าเป็นหินศักดิ์สิทธิ์ยากจะทำลายได้ตอนนี้เกิดอะไรขึ้น ยิ่งไปกว่านั้นร่องรอยที่สือยี่ประทับไว้ด้านบนนั้น แม้บรรพบุรุษแห่งตระกูลมาด้วยตนเอง รวมพลังกระตุ้นมันก็ไม่อาจกระเทือนมันด้วยขั้นถ้ำสวรรค์นี้ได้ ทว่าตอนนี้กลับแหลกเป็นจุนในชั่วประเดี๋ยว เจ้า คนทั้งหมดต่างมองด้วยในตาแววเวโรจน์ โปรดอภัยข้าไม่ได้ตั้งใจ เจ้าตัวเล็กไม่ได้โป้แปด เพราะกระดูกหน้าอกของเขาเกิดปฏิกิริยาตอบสนอง คลื่นน่ากลัวบดศิลาแผ่นนี้จนแหลกละเอียด ฝูงชนก็ไม่กล้าพูดอะไรให้มากความ แม้จะไม่พอใจ แต่ถึงอย่างไรก็เป็นเพียงศิลาแผ่นเดียวเท่านั้น สามารถสร้างมันขึ้นใหม่หลังสือยี่หวนกลับ มาก่อความวุ่นวายในจวนหวู่หวังแห่งข้าข่มเหงรังแกกัน หรือทันใดนั้นมีคนส่งเสียงคำรามต่ำเช่นนี้ ขณะเดียวกันตำแหน่งที่เจ้าตัวเล็กยืนก็ส่องแสง อักขระนานาชนิดผนึกกำลังรายล้อมตัวเขาประหนึ่งสายฟ้าเป็นเส้นๆที่แห่งนี้ สว่างไสวจนไม่อาจจ้องมองได้ ค่ายกลต้องห้ามถูกกระตุ้นคืนชีพแล้ว เจ้าตัวเล็กถูกตรึงไว้ตรงกลาง มีคนกลับไปยังโลกแห่งความจริงนำพากลุ่มผู้กล้ามาปิดล้อมที่นี่ไว้ ยิ่งไปกว่านั้นคนที่มาก็เปิดตัวต่อต้านทันที กระตุ้นค่ายกลบรรพกาลกลางดินแดน สุขาวดีจนตื่นตัว ท่านจะจัดการข้าหรือเจ้าตัวเล็ก เอ่ยถามอย่างนิ่งเฉย ยื่นจังก้ากลางค่ายกลไม่เคลื่อนไหวแม้แต่ก้าวเดียว แม้กระทั่งว่าไม่ใยดีอักขระต้องห้ามที่แข็งแกร่งที่สุด ซึ่งอยู่ใต้ฝ่าเท้าของเขาพอดี หยุดเสียโปรดอย่าเข้าใจผิด เหล่าผู้อาวุโสที่เดินมากับเจ้าตัวเล็กเอ่ยปากอย่างรีบร้อน ตะโกนสั่งให้กำลังเสริมหยุดยั้ง บุกดินแดนสุขาวดีของข้าทำลายศิลาสถิติของยี่เอ๋อยังมีสิ่งใดเข้าใจผิดอีก ชายชราผู้หนึ่งเดินมาในตาดั่งโคมไฟส่องแสงระยิบระยับ เจ้าตัวเล็กมองออกในปราดเดียวนี่คือสื่อลี่ลำดับที่เก้าแห่งบรรพบุรุษ เรืองอำนาจท่วมท้นท้องฟ้า เคยเข้าข้างสื่อยี่กับมารดาเมื่อครั้งวันวานนำกองทัพล้อมโจมตีบิดาของเขา